สบายดีทุกคน สบายดีพี่น้อง เลาะท่งเลาะป่ากับลิงลิง สิเข้าป่าหาเห็ดพี่น้อง อีหล่าลิงลิงลอย ลอย สบายดีป่าลุงนะลูก ลอย ฮ้อนแดดคัก แดดฮ้อนฮ้อน อือหือ แดดไหม้ ลิงสิมานอยู่มื้อนี้ บ่ลิง ไปหาเห็ดสิมานอยู่ ไปกับลิงสิมานบ่น้อ นางเครียดพี่น้อง นางเครียด บ่ให้มานำ นางก็อยากมา นางไห้ ว่ามันแดด บ่ให้มานำ นางก็เครียด สบายดีป้าลุงก่อน คันอยากไปนำน่ะ เฮ็ดไวๆ เฮ็ดงามๆไว้ ไปย่างสะ ฮ้อนแดด นางเครียด นางเครียด เครียดอีกแล้ว ไปหาเห็ดเลาะป่าพี่น้อง ที่เป็นห้วยทางน่ะ เอานะแม่ เถือ เถือ เถือเอา บ่ฮ้อนแดดบ่ สบายดีป้าลุงและ บ่ร้อย สบายดีป้าลุง ลิงลิงงอกแล้ว นั่งงอกแล้ว อือหือ หญ้ายังหลาย งัวคือบ่กินหญ้างัว เสื้อแขนยาวก็บ่ใส่ หมวกก็บ่ใส่ เอากุ๊บให้ใส่ก็บ่ใส่ ยุงเลยสิหามเพิ่นบัดนี้ ฮ้อน ฮ้อน ร้อนจริงๆ ร้อนจริงๆ แน่ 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 ลุก ลุก เปลี่ยนเลยเด้ มา นั่นแหละ แม่ว่าให้อยู่เถียง อยู่เถียงนำพ่อใหญ่ เจ้าก็บ่ฟัง หาเห็ด หาเห็ด มาเด้อ มาเด้อ หาเห็ดรอบเที่ยงพี่น้อง มาเลาะหาเห็ดรอบเที่ยง โอ้ย ไฟตัดแม่ เสียงอ่อนๆ อ่อนๆ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออิหยังพี่น้อง เห็ดบ่นี่ เดี๋ยวจะพาหักลูก ลงมา มา อันนี้เห็ดปวกออกแล้วได้พี่น้อง ว้าว มาให้พี่น้องเบิ่งแหน่ ปาลุงเบิ่งแหน่ เห็ดพี่น้องเห็ด <coughs> โอ้ย
เห็ดบ่เอา
เห็ด เห็ด
เห็ดบ่เอา
หาติล่ะ เห็ดน้ำหมากอันนี้
ไม่ใช่มา
อย่า บ่ แม่สิจิ้มเห็ดนี่ หาได้ไหมลูก อย่าวนข่อย เอาถือมาคู่นะ ถือมาคู่นะ เห็ด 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 พ้อเห็ดแล้ว ถือมาคู่นะ ทำกองหัว อ๋อ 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 เห็นอยู่เห็ดนั่นลูก อ้าย พี่น้อง พี่น้อง อ๋อ น้ำกองหัว เห็ด เห็ด เห็ดอัน เป็นเห็ดจิกเนาะพี่น้อง ยามนี่ เห็ดจิก เห็ดขาวดอก เห็ดดอกดำๆ มันจะเหลื่อมในจักหน่อย สิเหลื่อมในจักหน่อยพี่น้อง พี่น้องเก็บเห็ดนำกันเด้อจ้า เก็บเห็ดเด้อ เก็บเห็ดนำลิงดิงเด้อพี่น้อง ปาตีนมันไว้ เห็นอัน
ป้ากินได้ปะ
เอฟซีเพิ่นว่า น้องลิงลิง เอาเห็ดมา จ่งอันตีนมันไว้เด้อ ไว้ให้มันเป็นเชื้อออกเนาะ พี่น้อง เห็ด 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 พี่น้อง เห็ด โอ้ย พี่น้อง ลิง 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 อย่าพาออกไปลูก ลิง โน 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 <laughs> เจ้าสิเหยียบเห็ดแม่ อย่าพาเข้าไป ลิง
เห็ด
อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว
เห็ด
เจ้าสิเหยียบเห็ดข่อย อ้าย พี่น้อง เห็ด
แม่ เห็ดแม่
น้อย
เห็ด เห็ด
พี่น้อง เห็ด ตายแล้ว มาขี่กับพ่อเห็ดบัดนี้ โดย
เห็ด
ขี่กับพ่อเห็ดพี่น้อง
แม่ เห็ด
โอ้ย ตายแล้วพี่น้อง ทั้งอยากเก็บเห็ด
ตาแบะ
โดย อย่าฟ้าวเก็บเด้อ
เห็ด
ทั้งอยากเก็บเห็ด ทั้งอยากให้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ย ม่วน ม่วน <laughs> ม่วนแฮง <laughs> โอ้ย
เอาแชมมาแม่
โดย
เอาแชม
ม่วนแฮงพี่น้อง เด็ดแหละแตกป้อยๆ
โอ้ย เอาแชมแน่
โอ้ย ปานนั้น เขาเยี่ยงมัดมื้อมัดคืนเลยพี่น้องยังได้เสย โอ้ย พี่น้องเอ้ย มาเก็บเห็ดนำกันเด้อ ม่วนเด้
หัวนี่น่ะ
ม่วนเด้ ม่วนเด้ เก็บเห็ดม่วนๆ พี่น้อง โอ้ย เสียงหักตีนเห็ดพี่น้อง อื้อหือ เก็บก่อนเด้อพี่น้องเก็บก่อนเด้อ มันหลายแฮง
มาเฮ็ด
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ให้มาเฮ็ดมา ให้มาเฮ็ดมา
โดย โดยอย่าเข้ามาได้ลูกมันสิฮัก
เฮ็ดนี่
อือหือพี่น้อง
มาเฮ็ด
ให้เบิ่งอีกก่อน พูน
เฮ็ดคือในห้องอ่ะแม่
พูนพูนเฮ็ด พูน พูนเฮ็ด เฮ็ดมีแต่เฮ็ดที่นี่นี่พี่น้อง
แม่มีเฮ็ดมาแม่เฮ็ดแม่มีเฮ็ด
สิได้อยู่ประมาณ หลายโลเติบ
แม่เฮ็ดแม่เฮ็ด
น้องมาซอยแม่น้องลิงเบิ่งในเฮ็ดจ้า
เฮ็ดปะ
นี่ก็เฮ็ดจ้านี่ก็เฮ็ด
กัน
นี่ก็เฮ็ดพี่น้องมีแต่เฮ็ดกำลังจุ่มงามๆโอ้ยดีใจได้เก็บก่อนเด้อพี่น้องยันคนมา
อ้าย
นี่นะพี่น้องอือหือมีแต่เฮ็ดมีแต่เฮ็ดพี่น้องมีแต่เฮ็ดเก็บก่อนเด้อเก็บก่อนเด้อ พี่น้อง เบิ่งสภาพหัวเก็บเฮ็ด หัวแม่น้องลิงพี่น้องมีแต่หนาม มีแต่หนาม เฮ็ดก็ได้พี่น้องตื่นเต้นแฮงกะจนมันมุ่นหมด
มาเลย มวย
เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่ง น้อง เฮ็ดอันข้าวดอเนาะเฮ็ดข้าวดอเฮ็ดดอกจิกออกในต้นจิกนี่พี่น้องมีแต่จุ่มๆงามๆพี่น้องมาเก็บนำกันเด้อม่วนม่วนฮักก้อยฮักก้อย ม่วนได้แท้ลูกกระสอน้ำกระกอหัวโอ้ย ซ้ำสิม่วน เมื่อย เดี๋ยวเลาะมึงอีกก่อนเด้อพี่น้อง ยังเก็บบ่ทันหมดน้ำกอหัวก่อน
น้ำก็หัววะ
ฮอดเที่ยงแล้วพี่น้องมาแล้วออกจากป่าแล้ว กำลังล่างอันนี้แม่น้องเลี้ยงล่างน้อยๆหนึ่ง ล่างกับเฒ่าแม่ เฒ่าแม่เพิ่นก็เป็นคนเห็นเฮ็ดพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ไปผูกงัวพะเทนเฮ็ด <laughs>
ได้เฮ็ด หมู่ใหญ่บ่แม่เห็นนะทำอินนะ
หมู่บักใหญ่หนึ่ง
เนาะ ไปเพราะว่า
คันบ่ผูกงัวก็บ่ได้เฮ็ดซ้ำ
ไปผัดว่า แม่น้องลิงก็เห็นจุ่มแรกเนาะ เฮ็ด ม่วนเก็บม่วนเก็บมันเก็บดีแถมลูกก็ฮ้องพี่น้องเฮ็ดเฮ็ดทั้งย่านคนเห็นพอมีคนมาเลี้ยงงัวใกล้ๆนะ ย่านคนได้เงินมาเก็บน้ำก็มี อันทั้งน้ำก็เกาะหัวนี่ยังบ่ทันออกอยู่น้ำ <laughs> น้ำอันเล็บแมวก็เกาะหัวลูกก็ฮ้องเก็บเฮ็ดก็ม่วนโอ้ย ตอนเก็บนะ แม่น้องลิงก็บ่ได้ถ่ายอันให้พี่น้องเบิ่งเนาะเพราะฟ้าวอันทั้งอยากเก็บเฮ็ดทั้งอยากถ่ายมันก็เลยยากหั้นนะพี่น้อง ก็ได้หลายเติบ
ออกหมู่บักใหญ่หนึ่ง
ประมาณ 2โลนี่แหล้วพี่น้อง2โล3โลนี่แหละ ทั้งขี้ดิน
ไปผูกงัวเพราะว่าเฮ็ดขยาอยู่ แถวโคกเขาบ่มี
ใครแต่ว่าเจ้าเห็นก่อนนะแม่เพราะว่ามันกำลังจุ่มนี่ มื้อแลงน่าสิพ่นอีกพี่น้องเพราะว่ามันหากะพ่นแต่อันจากหน้าดินเพราะว่าบานบ่หลายบานประมาณ20ดอกนี่แหละ กำลังแบบกำลังพ่นกำลังนะอันนี้มันจะเป็นดอกน้อยเป็น เห็ดปวกข้าวดอเลยเนาะแม่ เห็ดปวกข้าวดอมันสิดอกน้อย กำลังพ้นจากขี้ดิน กำลังแบบค่อยลูบไปหั้นนะพี่น้อง เหยียบนำก็มี ลูกกะอยากเก็บ
ฮ้องกะกะ
ฮ้องกากๆ โอ้ย อย่ามาเนี่ย แม่จับกล้องอยู่นี่
ย้านคนมาเห็นว่าเห็ดขะยา
ย้านคนมาอันนั้นนำ เพื่อสิพ้อ ครั้งแรกของปีพี่น้อง ได้เก็บเห็ดหมู่บักใหญ่
บ่ได้เก็บเห็ดจักเทื่อ บ่ได้หาเห็ด ย้านคนเก็บนำนะเฮ้ย
โดย เพราะว่า อันมีคนมาว่า โอ้ย เห็ดในเถียงน่ะ คือบ่เก็บกินน้อ เพราะว่าเขามาหาตั้งแต่ดึก เขาหาเยืองนะพี่น้อง
เพิ่นไปหาผูกงัวเพิ่นเห็น
พอแล้วเพิ่นไปผูกงัว พอแน่ เพิ่นก็ยังให้เฮากินอยู่เด้ ซะยังพ้ออยู่เด้ เขากินแล้ว แล้วเขาก็มาเว้าว่า โอ้ย เห็ดในเถียงน่ะ ปะไว้ให้ไผน้อ เพิ่นว่า คือบ่เอา มันกะคนกะเนาะ มาอยู่ 24 ชั่วโมง คนก็ได้ พี่น้อง มากินแกงเห็ดปวกนำกันเด้อพี่น้อง มุดจอมาเด้อพี่น้อง สิอัน โอ้ น้ำเกาะหัว หยุ่งเห็ดหลอนตอนอยู่ กินแกงเห็ดปวกน้อยนำกันเด้อ เก็บกะม่วนพี่น้อย หักก้อย หักก้อย แกงกะแซ่บนี่ นี่มันสิหวานเนาะ เพราะว่ามันเป็นดอกจูม มันสิหวาน แต่สิลำบากแต่ตอนล้างเลยพี่น้อง
<laughs> น้อย
มันน้อย ถ้าเป็นดอกใหญ่ๆนะ คือสิอันนั้น เห็ดปวกตามก็น้อยๆ หม่องเฮาเก็บนะแม่ อันนี้เฒ่าแล้วตัวนี้ ก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แม่น้องหลิงนี่เด้อ รอลุ้นคลิปหน้าพี่น้องว่าแม่น้องหลิงสิไปหาเห็ดอีกบ่ หรือว่าสิไปคิดเบ็ด หรือว่าสิเลี้ยงงัว รอลุ้นนำกันพี่น้อง แต่แน่ๆ กะคือสิไปหาเห็ดพู้นแหละหลายกว่าหรือแนวใด เพราะว่ายังปวดยังอยากเก็บอยู่เนาะ ไปแล้วพี่น้อง สบายดี สบายดีป้าลุงแน่ สบาย
สบายดีพี่น้อง